ตอนที่ NVIDIA จะล้ม เพราะดีลกับเซกาพัง เจนเซนไปขอร้อง ซี อี โอ ของเซกาให้ช่วยต่อเวลาอีก หก เดือน และเขาก็ได้โอกาสนั้นจริงๆ หลายคนยกให้เป็นบทเรียนเรื่องความถ่อมตน แต่ผมอยากให้คุณลองคิดดูดีๆ ถ้าอีกฝ่ายไม่ใจดีล่ะ แบบนี้ยังเรียกว่ากลยุทธ์อยู่ไหม หรือมันคือการฝากชีวิตไว้กับความเมตตาของคนอื่น โลกธุรกิจมันไม่ได้ให้อภัยเสมอไปหรอกครับ แล้วเราจะรอดด้วยคำว่า ขออีกนิดนะครับ ไปได้อีกกี่ครั้ง คุณล่ะ คิดว่าความถ่อมตน มัน work เฉพาะตอนคนใจดี หรือมันใช้ได้จริงในโลกที่โหดกว่านิทาน
สุดท้าย เราคงไม่ได้มาเพื่อบอกว่า อย่าเริ่มอะไรเลย ถ้ายังไม่รู้ หรือเริ่มไปเถอะ เดี๋ยวก็เรียนรู้ไปเอง เพราะทั้งสองอย่างมันมีโอกาสพาเราไปได้ไกล และก็มีโอกาสพาเราตายคาที่ เจนเซ่นหวงอาจจะรอด เพราะเขาไม่รู้ หรืออาจจะรอด เพราะเขาเรียนรู้เร็ว และกล้ายอมรับว่าไม่รู้ และนั่นแหละ คือแก่นแท้ของการเป็นผู้ประกอบการ ไม่ใช่รู้ก่อน หรือเริ่มก่อน แต่คือรู้ให้ไว และกล้าเปลี่ยน ใครก็ตามที่กำลังจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างในชีวิตตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ความสัมพันธ์ หรือการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมไม่ได้อยากให้คุณกลัว แต่ผมอยากให้คุณไม่หลอกตัวเอง เพราะแรงบันดาลใจช่วยให้เริ่มได้ แต่ความจริงต่างหากที่ช่วยให้รอด และถ้าคุณรู้สึกว่าซีรีส์นี้ช่วยให้คุณเถียงกับตัวเองอย่างมีประโยชน์ หรือทำให้คุณได้คิดอะไรต่อหลังจากฟังจบ ผมอยากชวนคุณติดตามช่องนี้ไว้ครับ ที่นี่ไม่ได้มีแค่แรงบันดาลใจ แต่มีเสียงอีกฝั่งที่คุณอาจไม่อยากฟัง แต่คุณจำเป็นต้องฟัง กดติดตามไว้เลย เพราะบางครั้งความไม่รู้มันก็ไม่ได้น่ารักอย่างที่คิด แล้วเจอกันตอนหน้า ที่อาจจะไม่สวยงาม แต่จริงกว่าเดิม